ในประเด็นที่มหาวิทยาลัยมีนโยบายที่จะส่งเสริมเรื่องของการใช้รถรางแล้วก็ คาร์พูลรวมถึงจักรยานเนี่ยเริ่มต้นจาก มหาวิทยาลัยได้มี master plan ในการที่จะพัฒนาพื้นที่ของมหาวิทยาลัยมหิดล ให้เป็นพื้นที่ที่น่าอยู่สำหรับนักศึกษา เพราะนักศึกษาปีหนึ่งของมหาวิทยาลัยมหิดล แรกเข้าปีหนึ่ง 6,000 คนเนี่ย กำหนดให้มาอยู่ใช้ชีวิตร่วมกันอยู่หอเรียนร่วมกันที่ ศาลายานะคะแล้วพอเข้าปี 2 ถึงแยกคณะไปอยู่ตามคณะต่างๆซึ่งมีอยู่ 33 คณะนะคะเพราะนั้น เมื่อเป็นเช่นนั้นก็ต้องทำให้มหาวิทยาลัยเป็นมหาวิทยาลัยน่าอยู่แล้วก็ส่งเสริมการเรียนรู้ของนักศึกษานะคะเราได้มีการปรับปรุงสถานที่ให้มีความร่มรื่นมีความเขียวนะคะแล้วก็ได้ปรับถนนแต่เดิมเนี่ยถนนมีอยู่ 6 เลนนะคะ มีเกาะกลางถนน 3 เลนไป 3 เลนมานะคะทีนี้เราคิดว่าหากว่าจะให้นักศึกษา ใช้จักรยานในชีวิตประจำวันนะคะก็ต้องมีความปลอดภัยในเรื่องของ เลนจักรยานนะคะก็เลยปรับถนน 3 เลนเนี่ย เป็นเลนจักรยานแล้วก็เป็นถนนเด็กเดินนะคะส่วนอีก 3 เลนที่เหลือก็จะเป็นไปกลับให้รถให้ครึ่งหนึ่งเลยมาเป็นทางเดินของจักรยานนะคะก็จะมีเลนจักรยานโดยรอบมหาวิทยาลัยที่เป็นทางหลักนะคะแล้วก็มีทางแยกจักรยานทางแยกย่อยก็จะมีระบายสีฟ้าห้ามรถวิ่งในเลนจักรยานนะคะ จากตรงที่มี ระบบพื้นฐานรองรับก็เลยทำให้ นักศึกษาใช้จักรยานได้อย่างปลอดภัยก็เป็นการส่งเสริมเพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีจักรยานในมหาวิทยาลัยที่ลงทะเบียนแล้ว 5,000 คันที่เป็นจักรยานส่วนตัวนะคะนักศึกษากับบุคลากรเนี่ยใช้จักรยานของตัวเองขณะเดียวกันสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้จักรยานประจำเราก็จะมีจักรยานสาธารณะเราเรียกว่าจักรยานสีขาวนะคะก็คือทาสีขาว เป็นของส่วนรวม ใครจะเอาไปใช้ได้เลยมีข้อห้ามอันเดียวก็คือห้ามออกนอกมหาวิทยาลัยด้วยเหตุนี้จึงทำให้การใช้จักรยานแพร่หลายจนเรียกว่าเป็นเมืองจักรยานนั่นก็จะเป็นเรื่องของจักก้านะคะเราเรียกว่าวิถีมหิดลวิถีจักรยานนะคะจักก้านี่เป็นศัพท์ที่นักศึกษาเขาเรียกของเขาเองจักรยานเขาเรียกว่าจักก้า แล้วก็มีจักก้าเซ็นเตอร์ที่นักศึกษาเป็นคนดูแลเองในการที่จะซ่อมบำรุงเปลี่ยนอะไหล่ของรถจักรยานค่ะสำหรับรถรางนะคะก็เช่นกันคือเราอยากจะให้ การใช้ รถในมหาวิทยาลัยนี่น้อยที่สุดเพราะฉะนั้นเมื่อเอารถมาเนี่ยก็ให้จอดในที่จอดรถแล้วก็การสัญจรภายในมหาวิทยาลัยเนี่ยขอให้ใช้รถสาธารณะนะคะนั้นเราก็เลยมีรถราง 15 คันนะคะรถรางนี้ก็ใช้ NGV นะคะใช้พลังงานที่ไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็ มีป้ายรถราง แล้วก็รถตรงเวลาค่ะเราจับเวลาว่าขอให้มาตรงเวลาเพื่อให้การทำงานเนี่ยเวลาที่มารอรถก็ทราบว่าจะกำหนดเวลาได้ ขึ้นฟรีนะคะขึ้นฟรี ไม่เฉพาะนักศึกษากับบุคลากรคนนอกที่เข้ามาในมหาวิทยาลัยก็สามารถใช้รถรางสาธารณะนี้ฟรีได้ค่ะเราลดถนนไปเพราะนั้นก็ต้องลดปริมาณของรถ ลงด้วยนะคะแล้วก็ไม่เกิดมลภาวะนะคะเพราะนั้นตอนนี้รถรางก็เป็นที่แพร่หลายนะคะซึ่งนอกเหนือจากรถรางเนี่ยเรายังมี shuttle bus ด้วยนะคะด้วยเหตุที่มหิดลศาลายาเนี่ยอยู่สมัยก่อนนี่ค่อนข้างจะไกลการเดินทางลำบากเราจะมี carpool เขาเรียกว่าศาลายาลิงก์นะคะมีรถของมหาวิทยาลัยเนี่ยไปจอดตามจุดใหญ่ๆเช่นที่พราต้าที่ปิ่นเกล้าสถานีรถขนส่งสายใต้นะคะรับบุคลากรของเรามาอันนี้ก็ มีทั้งแบบที่ฟรีกับเสียค่าใช้จ่ายเล็กน้อยเนี่ยนะคะก็จะเป็นจุดที่เสริมเรื่องของการใช้รถร่วมนะคะแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับบุคลากร ลดการใช้รถลดการเรื่องที่จอดรถในมหาวิทยาลัยด้วยค่ะหลังจากที่มีนโยบายของคาร์พูลเรื่องของจักรยานเรื่องของรถรางนะคะจำนวนคนเพิ่มขึ้นแต่เรายังสามารถทำให้การจราจรภายในมหาวิทยาลัยเนี่ยไม่ติดขัดแล้วก็โฟลว์ได้ดีด้วยนะเพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็น เหตุที่ทำเป็นผลสัมฤทธิ์ของการที่เราจัดเรื่องของ การเดินทางในมหาวิทยาลัยได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ